สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสโดยสารส้มนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ก็ตรงกับฉบับวันอังคารที่10เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ วันนี้สารส้มให้หัวข้อไว้อย่างนี้ครับว่าคาร์ซีท พร้อมหรือยัง เริ่มต้นอย่างนี้ครับการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติ การจราจรทางบกฉบับล่าสุดนะครับเด็กที่อายุไม่เกิน6ปีต้องนั่งบนคาร์ซีทตลอดเวลาที่โดยสารรถนะครับส่วนผู้โดยสาร ที่มีความสูงไม่เกิน135เซนติเมตรเนี่ยต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเสมอด้วยนะครับถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับ ไม่เกิน 2,000 บาท จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในอีก120วันนะครับนั่นก็คือเริ่มบังคับใช้ในวันที่5กันยายนที่จะถึงนี้ครับ ประการที่1เรื่องนี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาของสังคมที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางส่วนก็มองว่าเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับคนใช้รถยนต์บางส่วนก็สนับสนุนนะครับเพราะเห็นว่าเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยพื้นฐานของเด็กซึ่งรัฐเนี่ยจะต้องออกกฎบังคับให้ผู้ใหญ่ต้องให้ความคุ้มครองเขาตามหลักวิชาการไม่ใช่ทำตามอำเภอใจของผู้ใหญ่ฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับ ประการที่2ครับ นายณัฐพงษ์บุญตอบซึ่งเป็นนักวิจัยอาวุโสจากศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ได้ชี้ว่ารูปทรงของรถยนต์โดยเฉพาะเบาะที่นั่งโดยสรีระแล้วเนี่ยไม่ได้เหมาะสมกับเด็กเลย ถ้าหากว่าผู้ใหญ่นั่งก็จะพอดีตัวแต่สำหรับเด็กจะนั่งไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดใช้กับเด็กมันจะไม่พอดีตัวและมีโอกาสที่จะหลุดรอดออกไปจากเข็มขัดนิรภัยได้เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีคาร์ซีท สำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับเพื่อเป็นการรองรับสรีระของเด็กโดยเฉพาะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจครับคาร์ซีทสำหรับเด็กเนี่ยประโยชน์ของมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อตอนเกิดอุบัติเหตุนะครับเหมือนกับเด็กได้ใส่ชุดเกราะนี่แหละครับถึงแม้ว่าจะมีการกระแทกแต่ว่าอวัยวะสำคัญสำคัญเนี่ยจะถูก save เอาไว้ทั้งหมดจากเข็มขัดล็อก4จุดหรือว่า8จุดเหมือนกับที่นั่งรถแข่งทำนองนั้นเลยนะครับโดยจะ ล็อกที่จุดสำคัญสำคัญพาดไหล่ตรงนี้2จุดนะครับตรงสะโพกอีก2จุดซึ่งเด็กเล็กๆเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่แรกคลอดจนกระทั่งถึง2ขวบแต่หลังจากนั้นเด็กโตขึ้นก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่าทุกอย่างจะเหมาะสมและสามารถประคองเด็กได้ทั้งตัวนะครับ มีข้อมูลครับ จากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยเขาให้คำแนะนำอย่างนี้ครับเขาบอกว่าการใช้คาร์ซีทเนี่ยจะช่วยลดการเสียชีวิตของเด็กได้ถึง70%ทีเดียวนะครับปัจจุบันนี้มีประเทศต่างๆทั่วโลกถึง96ประเทศที่มีกฎหมายบังคับใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กเรียบร้อยแล้วนี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับนายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยนะครับได้เคยให้ข้อมูลที่น่าคิดครับ น่าคิดที่ว่าในแต่ละปีจะมีเด็กอายุ 1 ขวบถึง 14 ปีเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนมากถึง 2,000 คนด้วยกัน ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต มีตัวเลขสูงถึง 700 ถึง 1,000 ศพเลยทีเดียว นั่นแปลว่าการไม่ติดตั้งเบาะนิรภัยสำหรับเด็กหรือว่าคาร์ซีทเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เด็กต้องเสียชีวิตมากถึง 120 ศพต่อปี เอาละครับถึงแม้ว่าในรถทุกคันเนี่ยจะมีเข็มขัดนิรภัยอยู่แล้วก็ตามแต่ว่าร่างกายเด็กที่เหมาะสมจะใช้เข็มขัดนิรภัยแบบที่ติดมากับรถเนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะครับหรือตามขนาดตัวของเด็กแต่ยังไม่ปลอดภัยเพียงพอที่จะใช้กับเด็กที่มีอายุน้อยกว่านั้นครับการติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กจึงเป็นสิ่งสำคัญ จากการวิจัยนะครับ ก็พบว่าคาร์ซีทเนี่ยช่วยลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตของเด็กลงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งลดการเสียชีวิตได้มากถึง60%ของจำนวนเด็กที่เสียชีวิตทั้งหมด ถ้าคุณพ่อคุณแม่ เห็นว่าสายคาดไม่พอดีก็จะเอาสายคาดไหล่เนี่ยไปอ้อมหลัง เหลือสายคาดเอวอย่างเดียวที่คาดตรงบริเวณพุงของเด็กเอาไว้ ตรงนี้แหละครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยคุณหมอบอกว่าเด็กก็จะพับตัวไปด้านหน้าไม่มีตัวยึดลำตัวเอาไว้และสายคาดเอวเนี่ยก็ไปกดที่ช่องท้องของเด็กเอาไว้ซึ่งจะพบว่ามีการบาดเจ็บของอวัยวะภายในเช่นตับแตกเช่นม้ามแตกเช่นกระดูกสันหลังหักแบบตัดขวางแล้วก็มีการบาดเจ็บที่ไขสันหลังด้วยนี่เป็นคำพูดของนายแพทย์อดิศักดิ์นะครับ นี่เป็นประการที่3ครับ ประการที่4ครับ กฎหมายในประเทศอื่นๆเป็นยังไงบ้างที่อังกฤษนะครับบังคับให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า12ปีหรือว่ามีความสูงไม่เกิน135เซนติเมตรเนี่ยต้องนั่งคาร์ซีท หรือ booster seat เท่านั้น ที่ฝรั่งเศสครับบังคับให้เด็กที่อายุไม่ถึง10ปีและมีความสูงไม่เกิน135เซนติเมตรต้องใช้คาร์ซีทสำหรับเด็กเท่านั้นเช่นกัน ที่เยอรมนีครับบังคับให้เด็กที่มีอายุไม่ถึง12ปีหรือว่าส่วนสูงน้อยกว่า150เซนติเมตรเนี่ยต้องมีสายรัดนิรภัยสำหรับเด็กที่ได้รับอนุมัติตาม UNR 44/R 12.9 ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอย่างเช่นรัฐเทนเนสซีเนี่ยบังคับเลยครับว่าให้มีคาร์ซีทสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า8ปี ที่ประเทศญี่ปุ่นให้ใช้คาร์ซีทแบบหันหน้าไปทางด้านหลังจนกว่าเด็กจะมีอายุครบ2ปีส่วนคาร์ซีทแบบหันไปทางหน้ารถยนต์ให้ใช้สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า7ปี นี่เป็นประการที่4ประการที่5ครับ คาร์ซีทเนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมาะกับแต่ละช่วงอายุแล้วก็น้ำหนักของเด็กที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็จะแบ่งออกเป็น4กลุ่มหลักๆด้วยกันคือสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึง15เดือนหรือว่าน้ำหนักตั้งแต่2กิโลกรัมจนถึง15กิโลกรัมเนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะออกแบบเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นตะกร้าติดตั้งโดยหันหน้าเด็กเข้ากับเบาะนั่งเพื่อความปลอดภัยสูงสุดเพราะว่ากระดูกคอเด็กเนี่ยยังไม่แข็งแรงและก็มักจะมาพร้อมๆกับเข็มขัดนิรภัยชนิด5จุดที่มีความปลอดภัยสูงสุดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งคืออายุ15เดือนถึง4ขวบหรือว่าน้ำหนัก9กิโลกรัมถึง18กิโลกรัมส่วนใหญ่จะออกแบบเป็นเก้าอี้ทรงลึกบางรุ่นสามารถที่จะปรับหมุนหันหน้าเข้าสำหรับเด็กอายุน้อยๆแล้วก็ปรับหันหน้าออกได้สำหรับเด็กที่มีอายุมากขึ้นโดยยังใช้ร่วมกับเข็มขัดนิรภัยชนิด5จุดเช่นเดิม ส่วนเด็กที่อายุระหว่าง4ขวบถึง6ขวบนะครับหรือว่าน้ำหนักตั้งแต่15กิโลกรัมถึง25กิโลกรัมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกแบบเป็นเก้าอี้หันหน้าออกไปโดยยังใช้ร่วมกับเข็มขัดนิรภัยชนิด5จุดเหมือนเดิม สำหรับเด็กที่อายุ6ขวบถึง12ขวบหรือน้ำหนักตั้งแต่22กิโลกรัมถึง36กิโลกรัมส่วนใหญ่จะออกแบบเป็นเก้าอี้แบบหันหน้าออกนะครับอาจจะมีเข็มขัดนิรภัยติดตั้งเอาไว้ในตัวหรือออกแบบให้สามารถใช้เข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้ใหญ่ที่มีติดตั้งอยู่แล้วได้เลยซึ่งอาจจะเรียกว่าคาร์ซีทชนิดนี้ว่าเป็น booster ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอสนับสนุนในเรื่องนี้ แต่ภาครัฐก็ควรจะส่งเสริมด้วยการปรับลดภาษีนำเข้าแล้วก็ภาษีที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้ราคาคาร์ซีทสำหรับเด็กเนี่ยมีราคาถูกลงจากเดิมที่คาร์ซีทถูกกำหนดพิกัดอัตราภาษีศุลกากรเป็นกลุ่มอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์นะครับซึ่งมีภาษีขาเข้าอยู่ที่ประมาณ70%ถึง90%ก็ควรจะลดภาษีลงมานะครับหรือไม่งั้นก็อุดหนุนให้มีการผลิตแล้วก็ขายคาร์ซีทที่มีคุณภาพมากกว่านี้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนครับเพื่อให้ทันก่อนที่กฎหมายเนี่ยจะมีผลบังคับใช้นะครับ